สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการสแกนเอกสารให้เป็นไฟล์ PDF นะครับเพื่อจะนำไปแนบไฟล์คำสั่งนะครับในระบบนะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเข้าสู่ระบบนะครับสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็จะทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในที่นี้ก็จะลงชื่อเข้าใช้ เป็นแอดมินก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบครับ ทีนี้นะครับในการรับหนังสือเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการแนบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า PDF นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะกลับออกมาจากแอปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปทำการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่จะใช้แนะนำก็คือชื่อว่า CamScanner นะครับ CAM นะครับแล้วก็ Scanner นะครับที่เป็นรูปสี เขียวข้างล่างนะครับ พื้นที่สีดำแล้วก็มีคำว่า CS แบบนี้นะครับ CamScanner นะครับ ให้ทำการโหลดแอปนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาแอปนี้แหละนะครับ ไปสแกน สังเกตจะมีรูปกล้องอยู่ข้างล่างขวามือนี่นะครับ พอเราแตะตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดกล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับนี่เราก็ เอาไปสแกนนะครับ กระดาษ A4 นะครับให้เป็น A4 สังเกตมันจะมีกรอบเขียวๆนะครับ จากนั้น เราก็กดปุ่มสแกนทันทีนะครับ นี่พอสแกนเสร็จนะครับนี่มันก็จะมาลงอยู่มุมขวาล่างแบบนี้นะครับ เราก็แตะภาพนั้นขึ้นมาเลยนี่นะครับ แตะเปิดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ ข้อดีของ CamScanner ก็คือนะครับมันจะปรับเรื่องของความเอียงความอะไรของเราให้ตรงนะครับ ปรับความเพี้ยนให้มันตรงพอดีเป๊ะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกข้างล่างนะครับนี่แตะไปที่เครื่องหมายถูกข้างล่างเลยนะครับ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะตั้งชื่อไฟล์ให้เรานะครับ ตรงข้างบนนี้นะครับ Cam Scan อะไรเงี้ยนะครับเราก็แตะลงไปตรงชื่อข้างบนนี้แหละ1ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับอย่างเช่นเราตั้งชื่อว่าคำสั่งอย่างเงี้ยนะครับ คำสั่งอะไรก็ว่าไปนะครับสมมติว่าเป็นคำสั่ง 1 2 3 4 ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็แตะไปที่โอเคนะครับ แตะไปที่โอเคนะฮะ ทีนี้เมื่อเรานะครับตั้งชื่อไฟล์เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ในมือถือเราแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราจะเอาไปแนบไฟล์ทำยังไงนะครับ เราจะต้องทำการแชร์นะครับเนี่ยข้างล่างมันจะมีปุ่มแชร์นะครับ ให้แตะที่สัญลักษณ์แชร์ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Share PDF นะครับ Share PDF นะครับ ให้เราแตะไปที่ Share PDF เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็จะถามว่าคุณจะแชร์ไปที่ไหนนะครับ เราอาจจะแชร์เข้าไปที่ line ก็ได้นะครับ หรือแชร์เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ก็คือที่เก็บข้อมูลนะครับในมือถือเราเลยก็ได้นะครับ ถ้าแตะเข้าไปที่ line หรือ line Keep เราก็ค่อยดาวน์โหลดจาก line ลงเข้าไปในมือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาไปที่ตัวจัดการไฟล์ก็เก็บโดยตรงนะครับ หรือเราจะอัปโหลดขึ้นไปไว้ใน Google Drive ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไปไว้ที่ตัวจัดการไฟล์ของผมนะครับ ในมือถือนะครับ ผมก็แตะไปที่ตัวจัดการไฟล์เลยอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ มันก็จะเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดก็แล้วกันนะครับ ก็แตะไปที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ปุ่มบันทึกนะครับ นี่บันทึก มันก็จะส่งเป็นคำสั่ง 1234 PDF เห็นไหมครับ เราก็ได้ไฟล์ PDF นะครับในมือถือของเราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับพอเราจะทำการแนบไฟล์นะครับ ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่นะครับ การใช้งานเมื่อสักครู่นี้เนาะหนังสือรับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับพอใส่ข้อมูลตัวอย่างนะทดสอบกันแล้วกันนะครับ ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ จากถึงอะไรต่างๆนี่แหละครับ เราจะไปดูกระบวนการ แนบไฟล์นะครับ ว่ามันแนบไฟล์ผ่านมือถือได้ยังไงนะครับ ผู้บันทึกก็ ธุรการกองเนาะธุรการกลางนะครับ จากนั้นผมจะแตะไปที่เลือกไฟล์เพื่อทำการแนบนะครับ เป็นการทำผ่านมือถือได้เลยนะครับ นี่แล้วก็แตะไปที่คำสั่ง 1234 PDF เลยตรงนี้ไหมครับเราก็แตะตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการบันทึกข้อมูลได้เลยนี่นะครับ ระบบก็จะทำการ แนบคำสั่งนะครับ PDF นะครับ เข้าไปในระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับนี่นะครับพออัปโหลดเสร็จเนี่ยระบบก็จะทำการประทับตาด้วยนะครับจะประทับตาหนังสือให้อัตโนมัติเลยนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีลายแจ้งเตือนนี่นะครับ ถ้าเราแตะไปดูไฟล์ที่อัพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับแนบหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะเปิดขึ้นมาดูนะครับ เวลาเปิดดูในสมาร์ทโฟนนี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่มีการแนบคำสั่งเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ มีประทับตานะครับ อยู่บนมุมขวาบนนะครับ เรียบร้อยเลยนี่นะครับ ทุกอย่างเป็นการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยไหมครับ เป็นการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายในการ ทำไฟล์ PDF หรือว่าแนบไฟล์ PDF แล้วก็แอปที่ใช้ก็คือ CamScan ตามตัวอย่างในคลิปเลยนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์จากแอปนี้กันนะครับ ง่ายๆครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ